จะหยดสีลงไป
อ่าพูดปุ๊บลุกขึ้นมาดูปั๊บเลย
เอาตัวเอาตัวออกจากโต๊ะก่อนลูก
ถอยหลัง นั่นนั่นดึงละดึงละ
เห็นไหม อ่ะฟัง ครูอุ้มจะหยดสีตอนนี้ครูอุ้มใช้ตัวดูด
ใส่สีฟ้านะใส่สีฟ้า
ดูดเข้าไปปึ๊บ
ใส่สีฟ้าเดี๋ยวจะมองไม่เห็น
อุ้ยดูดเยอะมากเลย ใส่สีอะไรเข้าไปก่อน
บอ ใส่สีฟ้า
อ่ะสีฟ้า
หนู
จุ๊บ อยู่เฉยอยู่เฉย
จะเป็นแบบนี้เลย
อ่าอยู่เฉยก่อน
ก็มันจะเป็นตัวแค่เหมือนหนูเลย
อ่าอยู่เฉยก่อน
สีเต้นระบำได้
ตอนนี้สีอะไรลงไปก่อนแล้วเนี่ย
สีเต้นระบำ
เออ
เนี่ยสีอะไรครูอุ้มดูสิ
สีน้ำเงิน
อ่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษอะไรนะ
บูดบูด
blue อุ้ยอุ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กระเด็นเลย มันใหญ่
ไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่ เรามันกระเด็นไง
จับไม่ได้เดี๋ยวมันเปื้อนลูก
เรามันกระเด็นเฮ้ยไม่ไงมันต้องหัวใจแดงสีฟ้า
ก็กินได้ไหมอ่ะแม่
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กินได้ไหมอ่ะ
บีบไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันไปกระเด็นโดนเพื่อน
ดูดูมันออกกูกินมันไม่มีมันมีพักไม่ใช่ได้ได้
กินได้ไหมจริงๆมันก็ เอาเงียบก่อน
ได้ได้
ฟังครูอุ้มก่อนเดี๋ยวครูอุ้มอธิบาย
แม่
ที่จริงแล้วมันกินได้แหละเพราะมันเป็นสีผสมอาหารแต่เราเอามาทดลองเราควรกินไหมล่ะ
สี
อ่าไม่ควรกินเนาะ
ดูดู
อ่าต่อมา
เขาเลี้ยงเลย
ต่อมาสีอะไรคะ
สีเขียวเขียว
สีเขียวอ่าต้องดูสีเขียว
มาสีม่วง เออเออเอ้ยเอ้ยเหมือนลูกหัวใจเหมือน
อุ้ยกระเด็น เหมือนรูปหัวใจใช่ไหมคะ
เอออันนี้อันนี้ที่มีต้น
เหมือน หัวใจ
อุ้
สีฟ้ากับ
เลย
ยอันนี้สีเขียว
มาด้วย
น้องจ๋า
กัน
น้องจ๋าสีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
นี่
green green
ครูเดี๋ยวสีมันไปผสมกัน
ไอ้อ่ะไม่ให้มันผสมกันหรอก
ไม่เหมือนลูกขวดมีฟองด้วยฟองด้วยฟองด้วยเฮ้ยมันแตกแล้วแตกแล้วอันนี้ของหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่
ของเรา
ทำไมมารีน่าถึงต้องเอา
ของเรา น้ำมันไม่ใส่ในนี้
เออทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ล่ะลูก
อันนี้ของหนูนะของหนูเหลือง
อ่าและสีสุดท้ายคือสี
สีน้ำ
ชมพู
ของเรา
สีชมพูอ้าวเงียบเงียบเงียบ
เนี่ยเราเป็น เอาเป็น
มันจะออกชมพูแดงๆหน่อยนะอันเนี้ย
ของเรา ของเราอยู่นี่
อ่า
ของเราอยู่นี่เนี่ยของเรานี่ของหนูกินอะไรอ่ะอุ้ยมีฟองด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออแป๊บหนึ่ง ไม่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 แฝดอย่าเอามือใครเอามือไปจิ้มครูอุ้มไม่ให้เรียนกับครูอุ้มแล้วนะ อุ้มให้ไปกินข้าวคนเดียว
โอ้ยแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปกินข้าวแล้วโอ้
อ่า
ยยังมึงเลย ใหญ่ไหม
ไหม
เฮ้ยอันนี้
เหมือนอะไรลองดูซิลองจินตนาการดูซิ
เหมือน มันมันมันเหมือนทะเล
ฮะ
เหมือนทะเล อันนี้เหมือนแม่น้ำเลย
เหมือนแม่น้ำเหรอ
อันนี้ขนมมันเหมือนก้อนไข่ดิไอ้กบไข่ดินี่โอ้ยนั่นสี
อ่า
สีรุ้ง
อ่าทีนี้ต่อไปเอ๊ะครูอุ้มทำยังไงต่อเนี่ย
ใส่เด็กนาน
ไม่ไม่ใช่ ให้เราเอาถ้วยหรืออะไรก็ได้
ไอ้กบ
ภาชนะมาใส่น้ำยาล้างจานลงไป
ฮะฮะ
อ่ามาใส่น้ำยาล้างจานลงไป
มันเป็นสีแหละเฮ้ย
ใครอะใครอะ
โอ้โอ้คนนี้
แบบหนึ่งทีนี้เดี๋ยวอุ้มจะให้เล่นละ ทีนี้ฟังก่อนนะ
ประกาศ
เดี๋ยวใครไม่ฟังทำไมต้องไปกัดเสื้อเพื่อนอ่ะลูกขอโทษเพื่อนก่อนขอโทษครับก่อนเมื่อกี้
อะไร
อ่า ฟังฟังครูอุ้ม
ที่วงกับแขนหนูคือ
อ่าเราเอา cotton bud จุ่ม
ปวดใจเลย
อ่าจุ่มหนึ่งอันละอ่ะช่วยกันนับหนึ่งละต่อไปสองต่อไป
หนึ่ง สา
สามต่อไป
ม สี่
ต่อไป
ห้า
ห้า หกต่อไป
เจ็ด
เจ็ดต่อไป
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบต่อไปสิบเอ็ด
สอ ง
สิบ
ส
สองสิบ
สา
สามสิบ
ม เจ็ด
สี่ สิบ
ห้า
ห้า สิบหกอ่าวันนี้สิบหกสิบหกรวมครูอุ้มหนึ่งคน
สอง ไม่มี
อ้าวเงียบเงียบฟังก่อน
เหมือนลุงเหมือนลุง
ฟังก่อนอ่ะใครไม่ฟังเดี๋ยวเล่นไม่เป็นครูอุ้มก็เอา cotton bud เนี่ยจุ่มกับน้ำยาล้างจานอ่ะทีนี้ดูนะดูนะดูนะ
หัวใจเลยหัวใจ
ทุกคนดูว่ามันจะเกิดปฏิกิริยา
เฮ้ยฟาเบล
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย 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 เดี๋ยวครูอุ้มแจกเดี๋ยวครูอุ้มแจกดูก่อน เห็นไหมคะ อ่าสีมันเต้นระบำแล้วอ่าเข้าใจที่ครูอุ้มสอนไหม อ่าพร้อมหรือยัง เนี่ย
เดี๋ยวอดเล่นหนูไม่หนูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
หนู
ทุกคนฟังเดี๋ยวฟังครูอุ้มก่อนใครไม่ใครไม่ฟังครูอุ้มก็ไม่ให้เล่น
โอ้
ครูอุ้มจะแจกอันนี้ก่อนหนูห้ามจุ่มนะ
เดี๋ยวอดเล่น
จนกว่าครูอุ้มจะบอกว่าให้จุ่มได้เข้าใจไหมคะอ่ะถือก่อนอย่าเพิ่งจุ่ม
หนูว่า
อย่าเพิ่งจุ่ม
หนูว่า
อย่าเพิ่งจุ่ม
หนูยังไม่ได้จุ่ม ไม่ได้จุ่ม
อย่าเพิ่งจุ่มนะ
ขอขอด้วยน้ำจุ่มแม่ขอขอด้วยขอด้วย
อย่าเพิ่ง กินไม่ได้ลูก
ขอด้วย